กฎแห่งการสร้างสรรค์เมื่อความคิดและเจตจำนงของคุณคือผู้ปั้นแต่งจักรวาล ท่านเคยรู้สึกหรือไม่ว่าชีวิตเป็นเหมือนกระแสธารที่เชี่ยวกรากคอยพัดพาเราไปในทิศทางที่เราไม่ได้เลือก เราพยายามจะว่ายทวนน้ำแต่สุดท้ายก็หมดแรงและต้องปล่อยให้โชคชะตานำพาไป เรามองดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราแล้วถอนหายใจว่านี่คงเป็นเวรกรรมหรือเราคงไม่มีทางเลือกอื่น แต่ถ้าหากความจริงทั้งหมดที่คุณเคยเชื่อมานั้นเป็นเพียงครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมดล่ะ ถ้าหากท่านไม่ใช่แค่เรือลำน้อยที่ลอยอยู่ในกระแสน้ำแต่ท่านคือสายน้ำทั้งสายนั้นเสียเอง ในบทนี้ท่านอดามาแห่งเทลอสได้มอบความจริงอันทรงพลังที่จะเปลี่ยนมุมมองนี้ไปตลอดกาลและมอบอำนาจทั้งหมดกลับคืนสู่มือของท่าน นั่นคือท่านคือผู้สร้างความเป็นจริงของท่านเอง ทุกประสบการณ์ในชีวิตของท่านไม่ว่าจะดีหรือร้ายไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญและไม่ใช่การลงโทษหรือรางวัลจากพลังภายนอกใด แต่มันถือกำเนิดจากภายในตัวท่าน จากความคิดและเจตจำนงของท่านเอง จักรวาลนี้ดำเนินไปตามกฎแห่งการสร้างสรรค์ที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง และเมื่อท่านเข้าใจกฎนี้ท่านก็จะสามารถเปลี่ยนจากผู้โดยสารมาเป็นผู้ขับเคลื่อนเรือแห่งชีวิตของท่านได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความคิดคือพิมพ์เขียว อารมณ์คือเชื้อเพลิง กระบวนการสร้างสรรค์ความเป็นจริงในจักรวาลนี้ประกอบด้วยสองส่วนที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างอันเทรนเนบา แยกจากกันไม่ได้ราวกับเครื่องยนต์ที่ต้องการทั้งโครงสร้างและพลังงาน 1. ความคิด Thought พิมพ์เขียวแห่งการสร้าง ความคิดของท่านคือพิมพ์เขียวหรือแบบแปลนของความเป็นจริงที่ท่านต้องการสร้าง การมีความคิดที่ชัดเจน มุ่งมั่นและจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ท่านต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ท่านไม่ต้องการ คือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด หากท่านต้องการสร้างบ้าน ท่านต้องมีแบบแปลนที่ชัดเจนเสียก่อนฉันใด หากท่านต้องการสร้างชีวิตในฝัน ท่านก็ต้องมีภาพของชีวิตนั้นในความคิดของท่านให้ชัดเจนฉันนั้น 2. อารมณ์ emotion เชื้อเพลิงแห่งการปรากฏ อารมณ์คือพลังงาน คือเชื้อเพลิง คือคลื่นความถี่ที่จะขับเคลื่อนพิมพ์เขียวนั้นให้กลายเป็นความเป็นจริงทางกายภาพ ความรู้สึกที่สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านปรารถนา เช่นความรัก ความปิติยินดี ความรู้สึกขอบคุณ และความเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ คือพลังงานความถี่สูงที่จะส่งคำสั่งออกไปยังสนามพลังงานควอนตัมเพื่อดึงดูดอนุภาคและสถานการณ์ที่สอดคล้องกับพิมพ์เขียวนั้นเข้ามา หากท่านมีเพียงความคิดที่ชัดเจน แต่หัวใจของท่านกลับเต็มไปด้วยความขาดแคลนและความสงสัย พิมพ์เขียวนั้นก็ยังคงเป็นแค่ความฝันที่อยู่บนกระดาษ แต่เมื่อใดที่ความคิดและอารมณ์ทำงานสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์ เมื่อภาพในหัวและความรู้สึกในใจของท่านกลายเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ปาฏิหาริย์ก็จะบังเกิดขึ้น ศิลปะแห่งการประกาศเจตจำนงหรือ decreeing นี่คือเคล็ดลับที่ชาวเทลอสและอารยธรรมในมิติที่สูงกว่าใช้งานกันมาอย่างยาวนาน พวกเขาไม่ได้อธิษฐานหรือร้องขอในสิ่งที่พวกเขาต้องการจากพลังภายนอกด้วยความรู้สึกขาดแคลน แต่พวกเขาประกาศเจตจำนงดีครีอย่างชัดเจนและทรงพลัง การประกาศเจตจำนงคือการยืนยันความเป็นจริงที่ท่านได้เลือกแล้วด้วยความเชื่อมั่น 100% ว่าสิ่งนั้นเป็นของท่านโดยชอบธรรมแล้วในมิติของพลังงาน และท่านเพียงแต่กำลังบัญชาให้มันปรากฏขึ้นในมิติกายภาพเท่านั้น แทนที่จะพูดว่า ขอให้ฉันมั่งคั่ง ซึ่งสั่นสะเทือนด้วยความขาดแคลน ให้ท่านประกาศด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมล้นว่า เราคือความมั่งคั่ง I am wealth แทนที่จะพูดว่า ขอให้ฉันพบเจอความรัก ซึ่งสั่นสะเทือนด้วยความเดียวดาย ให้ท่านประกาศด้วยความรู้สึกอบอุ่นว่า เราคือความรักที่สมบูรณ์แบบ I am perfect love การทำเช่นนี้คือการส่งคำสั่งที่ชัดเจนและทรงพลังอย่างจักรวาล และเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อพลังแห่งการสร้างสรรค์ของตนเองอย่างเต็มเปี่ยม จักรวาลไม่ได้ตัดสินว่าความคิดของท่านดีหรือร้าย มันเพียงแต่ตอบสนองต่อพลังงานที่ท่านส่งออกไป จงเลือกส่งออกไปแต่พลังงานที่ท่านปรารถนาจะได้รับกลับคืนมา บทสรุปส่งท้าย จงรับผิดชอบต่อพลังอำนาจของคุณ บทนี้คือการปลุกยักษ์ใหญ่ที่หลับไหลอยู่ภายในตัวท่านให้ตื่นขึ้น มันคือการเตือนให้ระลึกว่าท่านไม่ได้ไร้พลัง ท่านไม่ได้เป็นเหยื่อของโชคชะตา แต่ท่านคือผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่ คือจิตรกรเอก คือสถาปนิกผู้มีอำนาจในการปั้นแต่งโชคชะตาของตนเองอย่างสมบูรณ์แบบ จงหยุดกล่าวโทษโชคชะตา โลกภายนอก หรือการกระทำของผู้อื่น และจงเริ่มต้นรับผิดชอบต่อความคิดและอารมณ์ของท่านเอง 100% จงฝึกฝนที่จะคิดและรู้สึกถึงแต่สิ่งที่ท่านต้องการสร้างสรรค์ จงเป็นนายเหนืออาณาจักรภายในของท่านเอง เมื่อท่านทำเช่นนี้ ท่านไม่ได้เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง แต่ท่านกำลังจะร่วมสร้างโลกใหม่ที่เปี่ยมด้วยความรัก และอุดมสมบูรณ์ให้กับมวลมนุษยชาติ อย่าเพียงแต่เป็นผู้ฝันถึงชีวิตที่ท่านต้องการ แต่จงเป็นผู้สร้างชีวิตที่ท่านปรารถนา ด้วยพลังแห่งเจตจำนงของท่านเอง เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนผู้สร้าง หลังจากที่ได้รับรู้ถึงพลังอำนาจที่แท้จริง ที่อยู่ในมือของท่านแล้วในวันนี้ ท่านจะเริ่มต้นใช้ความคิดและอารมณ์ของท่าน เพื่อประกาศเจตจำนงสร้างสรรค์ความเป็นจริงใหม่อันงดงามในด้านใดของชีวิตเป็นอันดับแรกครับ
ลึกลงไปในใจ เหตุใดมันยังโหยหาเหมือนมีบางอย่าง ที่เลือนมาเนิ่นนานนานความเศร้าที่ไร้ชื่อ บาดแผลในวันวาน สะท้อนในวิญญาณ ที่ยังคงตามหา แต่แล้วก็ได้ยิน เสียงกระซิบในสายลม ใต้ภูผาที่รื่นรม มีใครเรียกฉันกลับไป เรายังคงรอที่นี่เทโลส ไม่เคยเลยที่จะกลัว ไม่เคยเลยที่จะไกล ค่ำคืนที่มืดมิดกำลังจะผ่านพ้นไป น้องพี่จงกลับใจ กลับสู่เลมูเรีย ในเมืองแห่งแสง ที่รักนำทางทุกสิ่งซับซัดอยู่นิ่ง เคียงข้างดังมิตรสหาย บ้านเรือนดังแก้วใส ไร้ซึ่งความเสื่อมคลาย คือโลกดังความหมาย ที่เราเคยฝันถึง ภาพแผ่นดินที่จม ในคืนที่ดาวพร่างพราย เราจะเยียวยาใจ ที่เคยร้าวราน ยกจิตให้สูงขึ้น ข้ามผ่านม่านแห่งการ เพื่อพบผ่านบ้าน ที่เรากลับไป เรายังคงรอที่นี่เทโลสไม่เคยเลยที่จะโกรธไม่เคยเลยที่จะไกล ค่ำคืนที่มืดมิดกำลังจะผ่านพ้นไปน้องพี่จงกลับใจ กลับสู่เลมูเรีย บอกเพลงวันลากลับกลายเป็นเพลงวันพบ ให้เราได้บรรจบ มิตรสหายที่จากลา เราคือครอบครัวเดียว ชั่ว นิรันดร์